สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ปีที่หน้า 116 นะคะ วันนี้เราจะมาจำแนกเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนะคะ ด้านบนนี้นะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ มีกรับแคน ซอสามสาย กลองทัด ฆ้องวงใหญ่ ฉิ่ง ตะโพน รำมะนา ขิม จะเข้ โปงลาง พิณ ปี่มอญ ฆ้อง ซอด้วง ขลุ่ย ซออู้ ฉาบ โทน ระนาดเอกนะคะ ให้นักเรียนแยกนะคะว่ามีเครื่องดีดได้แก่อะไรบ้าง เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่านะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เครื่องดีดได้แก่อะไรบ้างคะ ดีดที่ใช้มือดีดนะคะ มีสายแล้วใช้มือดีด เครื่องดีดอันดับแรกก็คือตรงนี้นะคะ ใกล้ๆคือจะเข้นะคะ นักเรียนนำมาเขียนได้เลย เครื่องดนตรีชนิดไหนที่นักเรียนเขียนแล้วนะคะ อาจจะขีดไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไป เครื่องที่ใช้ดีด มีอันไหนอีกไหมคะ มีสายนะคะ และใช้มือดีด มีพิณตรงนี้เลยนะคะ อันดับที่2คือพิณ มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องสีกันเลยค่ะ เครื่องสีนะคะ ได้แก่ ซอสามสายนะคะ มีสายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ให้สี ดังนั้นเครื่องสีได้แก่ซอสามสายอันแรกเลย ต่อไป มีซอด้วงนะคะ คล้ายๆกันเลย มีอีกไหมคะ มีซออู้นะคะ หมดแล้ว ต่อไปเหลือเครื่องตีและเครื่องเป่านะคะ ให้นักเรียนลองเติมนะคะ ต่อไปมาดูหน้า 117 กันเลยนะคะ หน้า 117 ให้นักเรียนจำแนกกีฬาต่อไปนี้ พร้อมเขียนเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนก กีฬานะคะ มีวิ่ง มวยไทย ฟุตบอล ตะกร้อ บาสเกตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน เทนนิส เทเบิลเทนนิส กอล์ฟ รักบี้ ขี่ม้า ว่ายน้ำ ยิมนาสติก เปตอง ยิงปืน ปั่นจักรยาน สนุกเกอร์ ยกน้ำหนัก พุ่งแหลนนะคะ ให้นักเรียนจำแนกประเภทนะคะ เดี๋ยวครูกำหนดประเภทให้ก็คือกีฬาในร่มและกีฬากลางแจ้งนะคะ กีฬาในร่มได้แก่ แล้วก็เว้นไว้นะคะ กีฬากลางแจ้ง ได้แก่อะไรบ้างนะคะ กีฬาที่เล่นในร่มนะคะ ได้แก่ มวยไทย นักเรียนลองแยกทีละอันก่อนก็ได้นะคะ วิ่ง วิ่งนี้แน่นอนนะคะ เป็นกีฬากลางแจ้ง เขียนตรงกีฬากลางแจ้งนะคะ วิ่ง ต่อไปอันที่3นะคะ ฟุตบอล ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นในร่มหรือกลางแจ้งนะคะ เป็นกีฬากลางแจ้งนะคะ เขียนตรงนี้ได้เลย ฟุตบอล ตะกร้อ เป็นกีฬาที่เล่นในร่มนะคะ ขอโทษนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะเล่นที่กลางแจ้งก็ได้เนาะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ นักเรียนต่อไปบาสเกตบอล เป็นกีฬาที่เล่นในร่มนะคะ ต่อไปวอลเลย์บอลนะคะ เหมือนกันเลย แบดมินตัน ในร่ม เทนนิส เป็นกีฬากลางแจ้งนะคะ เทเบิลเทนนิส เป็นกีฬาที่เล่นในร่มนะคะ นักเรียนลองทำต่อเลยนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ